สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ นะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนนะคะในวิชาการงานนะคะ วิชาการงานวันนี้คราวที่แล้วครูกวางให้นักเรียนไปช่วยผู้ปกครอง ช่วยผู้ปกครองทำอะไรเอ่ย ช่วยผู้ปกครองทำความสะอาดเสื้อผ้าถูกไหมคะอ่าอาจจะบางคนก็มีมีบางคนนะคะถ่ายรูปมาถ่ายวิดีโอมาเนาะอ่ามีซักผ้าแต่บางครูแต่บางคนก็ไม่ได้ไม่ได้ทำตามที่ครูกวางบอกอ่ะไม่ได้ไม่ได้ซักผ้าก็ช่วยแม่ล้างชามอะไรอย่างนี้นะคะอ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะครูกวางก็ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะคะเออก็ก็ดีนะคะเป็นเป็นสิ่งที่ดีนะจะช่วยผู้ปกครองทำงานบ้านเนาะเอออ่ะวันนี้นะคะครูกวางจะมาพูดถึงเรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้านะคะของนักเรียนเองนะคะว่านักเรียนเนี่ยสมควรจะต้องทำอย่างไรนะคะอ่าสมควรต้องทำอย่างไรมาดูกันค่ะ วันนี้วิชาการงานนะคะเราจะมาพูดถึงการดูแลเสื้อผ้านะคะการดูแลเสื้อผ้า อ่ะมาดูค่ะ การดูแลเสื้อผ้าคำถามชวนคิดอันแรกถามว่า อ่าถามว่าอะไร ถามว่านักเรียนนะคะ อ่า นักเรียนเนี่ยดูแลเสื้อผ้าของตัวเองอย่างไรอ่า นักเรียนดูแลเสื้อผ้าตัวเองอย่างไร นักเรียนคิด อ่าลองลองนักเรียนลองคิดดูนะคะลองคิดดูว่านักเรียนดูแลเสื้อผ้าตัวเองอย่างไรได้บ้างอ่าอาจจะเป็นอ่าทำยังไงไม่ให้เสื้อผ้าเราเปื้อนใช่ไหมคะเอ๊ะมีวิธีดูดูแลยังไงนะนักเรียนใครบ้างที่ทานข้าวแล้วชอบเลอะเสื้อตัวเองอ่าแล้วใครบ้างคะที่เอ่อเวลาที่ทำความสะอาดเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาเสื้อผ้าไปพับแล้วเก็บเองช่วยผู้ปกครองบ้างยกมือขึ้นอ่า เก่งมากเลยนะคะอ่ะมาดูต่อเลย การดูแลเสื้อผ้านะคะการดูแลรักษาเสื้อผ้าของเราเนี่ยเมื่อเราแต่งกายสะอาดเรียบร้อยดีแล้วนะคะนักเรียนก็ต้องดูแล รักษาเสื้อผ้าที่สวมใส่ของนักเรียนเนี่ยนะ เพื่อให้เสื้อผ้าของนักเรียนน่ะสะอาดแล้วใช้ได้นานแล้วก็น่าสวมใส่ด้วยสังเกตได้ว่าถ้านักเรียนเสื้อผ้าเวลาที่นักเรียนใส่ชุดสีขาวหรือเสื้อสีขาวใช่ไหมคะไปโรงเรียนครูกวางจะเห็นประจำเลยนะคะประจำเลยคืออะไรรู้ไหมคะ โอ้โหไปเล่นอะไรมาไม่รู้กินไอติมเอยเลอะเสื้อสีขาวเต็มไปหมดเลย ก็ทำให้ผู้ปกครองเนี่ยบางท่านหนักใจมากนะคะดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องเอ่อระมัดระวังเลยคือการรับประทานอาหารเลอะเสื้อผ้าหรือการไปเล่นในที่สกปรกใช่ไหมคะหรือที่มันทำให้เราเสื้อผ้าเราเลอะเนี่ยมันก็ไม่ดีเลยนะคะไม่ดีเลยนะคะอ่ะมาดูต่อจ้า เสื้อผ้านะคะ การดูแลเสื้อผ้านะคะ ขณะสวมใส่ในการทำกิจกรรมต่างๆ มีอะไรบ้าง อ่า อันแรกคือ หนึ่ง ขณะที่แม่ทำกับข้าวนะคะ ควรสวมเสื้อกันเปื้อนหรือนักเรียนเนี่ยทำกับข้าวอยู่เห็นไหมคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อกันเปื้อนใช่ไหมคะ นักเรียนก็ต้องเอ่อ สวมเสื้อกันเปื้อนด้วยนะคะ ก็บอกผู้ปกครองให้สวมเสื้อกันเปื้อนด้วยนะคะ ไม่งั้นทำทำกับข้าวเนี่ยเวลาที่เจอพวกซอสหรือพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็นคราบแล้วก็จะเลอะเสื้อผ้าเราได้นะคะอ่าต่อไปคือสองขณะที่นักเรียนรับประทานอาหารนะคะ ควรอ่ารับประทานอาหารนะคะ อย่างระมัดระวัง ควรรับประทานอาหารอย่างระมัดระวัง ไม่ให้มันเลอะหกเสื้อผ้านั่นเองนะคะ น้องนักเรียนต้องระมัดระวังเลยนะคะ ทางที่ดีเลย นะคะ ต้องมีอะไรคะ ต้องมีผ้ากันเปื้อนนะคะ ในการผ้าที่นักเรียนเคยเห็นเบบีน้อยใช่ไหมคะ ใช้ในการ ผูกคอนะคะลูกนะ ผูกคอเพื่อเวลาทานอาหารเนี่ยมันจะได้ไม่ลดไม่ลกเอ่อไม่ <laughs> ลิ้นคูพันกัน ไม่เลอะหกเลอะเสื้อผ้าของเรานั่นเองนะคะอ่า แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนั้นไม่มีเนี่ยนักเรียนตอนนั้นไม่มีใช่ไหมคะเนี่ยไม่มีเอ่อผ้ากันเปื้อนที่เอาไว้รองคอเราใช่ไหมคะหรือรองหรือผ้าที่เอาไว้รองตักเราเนี่ยนักเรียนก็เวลาทานอาหารนักเรียนก็ต้องก้มลงไปใช่ไหมคะแล้วก็รับประทานอาหารอย่างระมัดระวังไม่ให้มันเลอะเสื้อผ้าเรานั่นเองนะคะเดี๋ยวถ้านักเรียนทำยังไงนักเรียนลองไปทำดูนะคะทำยังไงเอ๊ะทำยังไงไม่ให้มันเหอะเอ้ยไม่ให้มันหกเลอะเสื้อผ้านะคะก็นักเรียนก็ลองไปลองไปปฏิบัติดูนะคะอ่ะต่อไปจ้า ขณะนะคะเล่นนะคะนักเรียน เล่นขณะที่นักเรียนเล่นนะไม่ไม่ไม่เล่นในที่มีน้ำขังนะคะน้ำขังแบบไหนแบบนี้นะคะไม่ดีนะคะไม่ดีนะแบบนี้มีน้ำขังอย่างนี้เป็นอ่ามันก็จะทำให้เสื้อผ้าเราสกปรกด้วยนะคะแล้วก็ในน้ำขังต่างๆบนพื้นดินเนี่ยมันก็จะมีพวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆนะคะสมัยนี้ก็เชื้อโรคเยอะนะคะนักเรียนต้องระมัดระวังและรักษาตัวเองนะคะให้สะอาดอยู่ตลอดนะคะทั้งวันจะได้ ดูแล้วมันมีบุคลิกดีอะไรอย่างนี้เนาะอ่ะต่อไปค่ะสี่ขณะเดินทางไปโรงเรียนควรเดินชิดริมขอบทางนะคะหรือเดินบนทางเท้าแบบนี้นะคะไม่ควรย่ำน้ำที่ขังนะคะไม่ควรย่ำน้ำที่มันขังอยู่นะคะถ้ามีน้ำขังแบบนี้นะแบบนี้ไม่ควรไปย่ำมันนะคะเพราะว่ามันจะทำให้รองเท้าเรานะคะมันเลอะแล้วก็อาจจะรองเท้าเนี่ยอาจจะดีดน้ำที่มันเลอะๆแบบนี้นะคะขึ้นมา เลอะข้างหลังเสื้อผ้าเราได้นั่นเองนะคะพยายามเดินอย่างระมัดระวังนะคะอ่ามาดูต่อจ้า ขณะนั่งห้านะคะขณะนั่งเรียนหนังสือนะคะควรระมัดระวังฝุ่นจากดินสอนักเรียนเวลานักเรียนมีกบเหลาดินสอใช่ไหมคะเราเสื้อสีขาวอยู่ที่โรงเรียนนะคะเออนักเรียนก็ต้องระมัดระวังอย่าให้มันเลอะนะคะอย่าให้มันเลอะอย่างเช่นมีสีเทียนสีชอล์กหรือสีน้ำระบายอะไรก็แล้วแต่อย่าให้มันเลอะแบบนี้เด็ดขาดเลยนี่นะเวลานักเรียนไปโรงเรียนนักเรียนใส่เสื้อสีขาวใช่ไหมคะอ๋ออย่างนี้ก็ไม่ดีนะคะทำให้เสื้อผ้าเลอะนะคะมันก็จะไม่ดูไม่สวยงามนะคะเพราะว่าเราเป็นชุดเครื่องแบบนักเรียนนักเรียนก็ต้องดูแลตัวเองนะคะเราเริ่มโตแล้วเราเป็นเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วนะคะอ่ะต่อไปค่ะไปดูข้อที่หกค่ะข้อที่หกขณะไปสวนสาธารณะนะคะก่อนที่จะนั่งลงบนม้านั่งนักเรียนต้องควรสำรวจก่อนนะคะว่าเอ๊ะว่ามัน เลอะไหมโอ้ยตรงนั้นน่ะม้านั่งตรงที่สวนสาธารณะเนี่ยมันมีขี้นก เปื้อนอยู่หรือเปล่าเราก็ต้องดูก่อนนะคะถ้ามีเราก็ต้องหลบหลบหรือไม่ก็ต้อง เช็ดทำความสะอาดก่อนแล้วเราก็ค่อยนั่งลงไปนะคะไม่ใช่บอกโอ้เรานั่งไม่ดูเลยพอสุดท้ายแล้วนั่งทับขี้นกแปะโอ้โหไม่ดีเลยนะคะ <laughs> อ่ะต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเอ่อการดูแลรักษาเสื้อผ้าที่แล้วนะคะ สวมใส่แล้วควรปฏิบัติอย่างไรมาดูค่ะอย่างแรกเลยนักเรียนพอเวลาที่นักเรียนใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วนักเรียนไม่ใส่แล้วนักเรียนจะอาบน้ำแหละจะไปอาบน้ำใช่ไหมคะเวลาที่นักเรียนจะไปอาบน้ำนักเรียนควรถอดอย่างไรเอ่ยถอดเสื้อผ้าใช่ไหมคะถอดเองนักเรียนมีใครถอดเองไหมไม่ต้องให้ผู้ปกครองทำให้แล้วนะคะนักเรียนเริ่มโตแล้วนะคะนักเรียนต้องฝึกทำเองนะคะอะไรที่มันเป็นเรื่องของตัวเองเป็น ง่ายๆนะคะนักเรียนก็ทำเองนะคะถ้านักเรียนทำไม่ได้ค่อยขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองนะคะเอออย่างเช่นกระดุมอย่างเงี้ยค่ะนักเรียนแกะเองได้ใช่ไหมคะการ ถอดเสื้อผ้านะคะเวลาที่ควรถอดก็คือค่อยๆปลดกระดุมทีละทีละเม็ดนะคะแล้วก็รูดซิปให้ เอ่อให้มันดีๆนะคะไม่ให้มันไปกิน แบบเวลารูดซิปก็คือไม่ไม่ให้มันติดขัดนั่นเองนะคะถ้าติดขัดจะทำให้ซิปแตกนะคะเสื้อผ้าเสียหายได้หรืออาจจะ มีเสื้อผ้ามันจะอาจจะขาดได้นั่นเองนะคะอ่ะมาดูต่อจ้าต่อไปคือการดูแลรักษาเสื้อผ้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่นักเรียนไปตากฝนมานะคะเออไปตากฝนมาหรือนักเรียนเลิกอ่านักเรียนก็ต้องเอาอะไรคะ ต้องเอา เสื้อผ้าที่เปียกนะคะของตัวเองนะคะไปใส่ไม้แขวนเสื้อแบบนี้นะคะแล้วก็เอาไปผึ่งลมก่อนนะไปผึ่งก่อนให้มันแห้งถ้านักเรียนเอาเสื้อผ้าที่นักเรียนเปียกๆนะคะยัดใส่ตะกร้าไปเลยนะมันก็จะทำให้เสื้อผ้าพวกนี้ขึ้นราได้นะคะขึ้นราหมายถึงไงขึ้นราก็เป็นจุดดำๆนะคะอันนั้นก็จะคือมันก็จะสกปรกก็ทำให้ผิวหนังเนี่ยของเราเนี่ยเป็นสามารถเป็นผื่นได้เลยนะถ้าคนแพ้มากๆนะคะ แล้วเวลาที่นักเรียนเนี่ย ไม่เปียกตัวอาจจะไม่เปียกนะคะเสื้อผ้าหนูไม่ได้เปียกแต่หนูแค่จะอาบน้ำอย่างนี้ใช่ไหมคะเหมือนเด็กคนนี้ใช่ไหมคะจะอาบน้ำหนูก็เอาเสื้อผ้าของนักเรียนเนี่ยนะไปใส่ตะกร้าให้เรียบร้อยนะคะไม่ใช่ทิ้งวางกองทิ้งไว้กับพื้นอย่างนี้ไม่ดีเลยนะคะอย่างนี้ไม่ดีเลยนะคะมันจะทำให้บ้านเราเนี่ยไม่สะอาดด้วยแล้วก็ทำให้เสื้อผ้าของเราเนี่ยมีอับมีกลิ่นอับชื้นแล้วก็มีเชื้อราได้นะคะอ่ามาดูต่อจ้า การซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะการซ่อมแซมเสื้อผ้าก็คือทำยังไงนักเรียนเวลาที่เสื้อผ้านักเรียนขาดนะคะนักเรียนก็ ต้องบอกใคร อ่าต้องบอกใครต้องบอกใครคะต้องบอกผู้ใหญ่ใช่ไหมคะหรือผู้ปกครองของนักเรียนเองว่าเออแม่คะแม่คะเสื้อผ้าหนูมัน มันมันขาดอะค่ะคุณแม่ช่วยซ่อมแซมให้หนูหน่อยได้ไหมคะหรือ หรือได้ไหมครับอะไรประมาณนี้นะคะหรือกระดุมหลุดตะขอแตกอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือมันเกิดการฉีกขาดการที่จะซ่อมแซมนักเรียนยังยังเล็กอยู่นะคะยังอยู่ป หนึ่งนะคะนักเรียนก็ต้องไปบอกผู้ปกครองนะบอกว่าให้ซ่อมให้หนูหน่อยอะไรอย่างนี้อย่าไปทำเองนะคะเพราะว่าเข็มเข็มเนี่ยเวลามันทิ่มเข้าไปเนี่ยมันก็จะเจ็บนะคะก็เกิดอุบัติเหตุได้นะคะ อ่านักเรียนก็ต้องให้ผู้ปกครองช่วยซ่อมแซมให้นะคะไม่ใช่ทำเองอันนี้เป็นรอยขาดเห็นไหม อ่าโอเคมาดูการบ้านค่ะการบ้านนะคะในใบงานที่ครูกวางให้ไปนะคะมันมีใบงานอยู่นะคะครูกวางให้ใบงานไปบางห้องเอ่อยังไม่ได้ใช่ไหมคะบางห้องยังไม่ได้ น่าจะเป็นห้องหนึ่งทับสามนะคะยังไม่ได้ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรก็เดี๋ยวถ้าเกิดครูเห็นได้ข่าวว่าครูชมพู่นะคะว่าจะแจกให้ตอนมารับนมนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวครูชมพู่เขาจะแจกให้อีกทีนึงนะคะ อ่ะ ส่วนห้องที่ได้แล้วก็ให้ทำหน้าใบงานที่ห้านะคะเรื่องการดูแลรักษาเสื้อผ้าของตนเองนะคะนักเรียนลองกากบาทดูว่ามันเขาบอกให้ทำอะไรอันนี้เขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะทำเครื่องหมายถูกนะคะในรูปภาพที่ปฏิบัติถูกนะคะปฏิบัติถูกเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันก็ได้เนาะอ่ามาทำพร้อมๆกันนะ อ่ะหรือแล้วก็กากบาทนะคะกากบาทเป็นเครื่องหมายกากบาทนะในเลือกปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องในการที่ทำปฏิบัติไม่ถูกต้องเอามาดูรูปภาพแรกค่ะรูปภาพนี้ คนนี้สองคนนี้แม่ลูกเขาทำอะไรกันเอ่ยอ่าเขาทำ กับข้าวถูกไหมคะเขาทำกับข้าวเขาทำอาหารกันอยู่ แต่สองคนแม่ลูกนี้เขาเขาใส่อะไรเอ่ยใส่ผ้ากันเปื้อนถูกไหมคะใส่ผ้ากันเปื้อนนะแบบนี้ถูกหรือผิดเอ่ย แบบนี้ถูกหรือผิดเอ่ย อ่ะถ้าถูกก็ขีดเครื่องหมายถูกนะคะถ้าถูกก็ขีดเครื่องหมายถูกเพราะว่าสองคนแม่ลูกเขาใส่เสื้อกันเปื้อนทั้งคู่เลยแสดงว่าถูกใช่ไหมคะใช่ถูกนะคะขีดเครื่องหมายถูกนะคะอ่ะต่อไปมาดูเด็กคนนี้ค่ะเห็นไหมคะของตัวเองนะเด็กคนนี้เขา ทานอาหารใช่ไหมคะเขาทานอาหารเขายังเล็กอยู่ใช่ไหมคะแต่ผู้ปกครองเขาเอาอะไรมาใส่ให้ เออมาเอาผ้ารองคอหรือผ้ากันเปื้อนนะคะกันอาหารหกใช่ไหมคะกันอาหารหกนี่หกเลอะเทอะนะคะเอามาใส่ให้เพื่อไม่ให้อาหารหกเลอะเทอะแบบนี้ทำถูกหรือทำผิดเอ่ยถูกหรือผิด ถูกหรือผิดคะ ถูกต้องค่ะมันเขาทำถูกนะคะเพราะว่าเพราะว่า ไม่ให้เสื้อผ้าเลอะนั่นเองนะคะทำถูกนะอ่ะต่อไปอันนี้ค่ะคนนี้เขาไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนแต่เขาพยายาม ทานอาหารอย่างระมัดระวังโดยการทานอาหารแล้วก้มลงมาที่ชามของตัวเองเพื่อไม่ให้มันหกเลอะเทอะอะไรเอ่ยเสื้อของตนเองถูกไหมคะอันนี้ถูกหรือผิด อันนี้ถูกหรือผิดเครื่องหมายกีกากากบาทเครื่องหมายถูกหรือผิดกาเครื่องหมาย ถูกค่ะอันนี้กาเครื่องหมายถูกนะคะตรงลงไปในนี้เลยนะกาเครื่องหมายถูกนะอ่ะต่อไปค่ะมาดูเด็กชายหน้าหน้าหล่อคนนี้นะคะเด็กชายหน้าหล่อคนนี้เขาทำอะไรเอ่ยเขากำลังจะทำอาหารแต่เขาปฏิบัติอย่างไร เขาใส่อะไรเอ่ยเนี่ยใส่อะไรคะผ้ากันเปื้อนนะคะผ้ากันเปื้อนอันนี้ถูกหรือผิด ถูกต้องเก่งมากเลยนะคะเก่งมากเลยอ่ะต่อไปมาดูผู้หญิงคนนี้ค่ะทำอาหารเหมือนกันผู้หญิงคนนี้ทำอาหารแต่เขาใส่อะไรไหมเนี่ย เขาใส่ผ้ากันเปื้อนไหมคะใส่ไหมเอ่ยเขาไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนใช่ไหมลูกเออเขาไม่ได้ใส่ผ้ากันเปื้อนคนนี้ทำถูกหรือผิด อ่าทำผิดค่ะคนนี้เขาทำผิดนะคะอ่ามาดูต่อจ้าเวลาที่นักเรียนไปเล่นนะคะนักเรียนเล่นของเล่นหรือเล่นอะไรก็แล้วแต่บางทีบางคนเล่นสีเล่นอะไรอย่างนี้ก็เลอะเสื้อผ้าใช่ไหมคะเราก็เลยเลือกที่จะเล่นอะไรคะที่มันไม่ให้เลอะใช่ไหมคะเลือกเลือกเล่นของเล่นที่มันไม่เลอะเสื้อผ้าของเราคนนี้เขาทำถูกหรือผิดเด็กคนนี้ ทำถูกหรือผิดเขาเล่นอะไรเนี่ยอ่าเขาเล่นอะไรที่มันไม่เลอะใช่ไหมคะดังนั้นคนนี้ก็คือ ขีดเครื่องหมาย ถูกนะคะขีดเครื่องหมายถูกนะคะคนนี้ถูกนะขีดเครื่องหมายถูกนะคะ อ่ะต่อไป เด็กคนนี้ค่ะเด็กผู้หญิงคนนี้โอ้โหหน้าดำมาเลยเล่นน้ำอะไรไม่รู้ดำปิดปีเลยใช่ไหมคะอ่าดำปิดปีเลย เขาทำถูกหรือผิดเนี่ย อืมเขาปฏิบัติถูกหรือผิดเนี่ยไปเล่นน้ำโคลนเล่นน้ำสกปรกเป็นน้ำแอ่งใช่ไหมคะเลอะเทอะใช่ไหมคะเลอะเสื้อผ้าไปหมดเลยอันนี้ถูกหรือผิด ผิดนั่นเองนะคะผิดนะคะผิดอ่า นักเรียนทำเสร็จแล้วใช่ไหมเอ่ยอ่านักเรียนทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อของตนเองลงไปด้วยนะคะมีชื่อเห็นไหมคะในในหนังสือของของนักเรียนนะคะอ่าตรงนี้นะคะเห็นไหมคะมีชื่อนามสกุลชั้นเลขที่เขียนไปให้เรียบร้อยแล้วส่งมาในอัลบั้มของครูกวางโอเคนะคะโอเคเจอกันอาทิตย์หน้านะคะบ๊ายบาย